ทองทองทองเราซื้อทองเสร็จแล้วเราเข้าโรงรับจำนำกันต่อเลย เข้าเลยไหมเข้าเลยไหม คือตอนนี้ผมมาอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งที่จะพามาวันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดเดินมาดูตลาดเลย ตลาดที่เนี่ยมีมานานหลายปีแล้ว
เอ้าทำอะไรอ่ะเอ้าทำอะไรอ่ะ
อ้าว
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีพาผู้ชมไปเยี่ยมเยียนตลาด
อ๋ออ่ะโชคดีค่ะ
พาผู้ชมไปเยี่ยมเยียนตลาดบ๊ายบายแล้วเจอกันนะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะโอ้
อ่ะมา
นี่นะครับชื่อว่าตลาดนครไทย เส้นนี้นะครับเป็นเส้นลาดพร้าวร้อยหนึ่งถ้าจะมาเที่ยวตลาดเนี่ย ก็สามารถมีที่จอดรถด้านหลัง เราเข้าไปดูกันเลย ตลาดที่นี่จะเริ่มตั้งแต่เช้าก็จะมีของขายมากมายหลากหลาย ดอกไม้ไหว้พระ หลายร้านอยู่เหมือนกันแล้วก็มีสองฝั่งด้วยสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่ก็มีนะ นี่นะครับเป็นเวิ้ง อาณาจักรแต่ว่าเป็นตลาดที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากจะคึกคักช่วงเช้าช่วงเย็นๆก็จะตลาดก็จะเริ่มวายเพราะว่าเขาจะเน้นพนักงานทำงานมานั่งกินตอนมื้อเที่ยงแต่ว่าของสดเขาก็ยังขายเรื่อยๆจนถึงตอนเย็นที่พามาวันนี้ของโอไม่โอเนี่ย ไม่ได้ไปออกกองหนึ่งวันเนี่ย ผมจะใช้เงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยกับตลาดที่เนี่ยจะอยู่ได้ถึงสามมื้อหรือเปล่ารับรองว่าประหยัดเพราะว่าของที่เนี่ยถูกแต่ถ้าจะซื้อของสดเนี่ยซึ่งเอาไปปรุงเองอ่ะมันก็ไม่สะดวกกับทีมกองถ่ายอย่างเราอ่ะ
หนุ่มโสดหนุ่มโสด
ก็โสดอยู่นะ <laughs> มาดูมาดู
อยากให้เฮียได้ดู
<laughs> มีมีอีกอันหนึ่งที่น่าที่อยากจะให้ชิมเขาเรียกว่ากะหรี่พับเด็กเพราะว่ามันจะเป็นกะหรี่พับอันเล็กๆอันนี้น้องๆที่บริษัทอ่ะเขาก็ชอบมาซื้อทานเพราะว่ามันอร่อยมีทั้งคองแคงมีหลายรสชาติด้วย เอาจริงๆร้านประจำก็ไม่ได้ประจำอะไรมากแบบว่าก็มาซื้อบ้างปะปายแต่ละร้านแต่ละร้านเพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยเมนูที่เราอยากจะกินเนี้ยมันก็ไม่ได้มีร้านใดร้านหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีอยากจะกินเมนูนี้ก็มีร้านนี้บางทีอยากจะกินเมนูนั้นก็มีร้านนั้นอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยปักหลักกับร้านใดร้านหนึ่ง เอ้าเจออีกแล้วเอ้า
ร้านนี้อร่อยพี่ลองกินพี่เคยกินปะ
เอ้าทำไมเคยได้ยังไงล่ะอยู่แถวนี้
อ๋อร้านนี้อร่อย
ประจำอยู่แล้วอร่อยอร่อยครับที่สำคัญรับคนละครึ่งอีกแล้วก็จะเป็นขนมปังหลากหลายชนิดลูกเกดเนยธรรมดาไส้กรอกหมูหยอง ตอนนี้เรามาลงมือซื้อกันเลยดีกว่าสวัสดีครับ ครับอาหารน่ากินหลายอย่างเลย <laughs> เอาเอาผัดมะเขือถุงหนึ่งนะครับ เมนูโปรดผัดมะเขือมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กนี่มีประโยชน์นะเอ่อผักขี้เหล็กเนี่ย มีประโยชน์มากแต่ว่าจะหากินได้ ก็ไม่ค่อยง่าย จะมีเฉพาะคนที่มีอายุ เขาก็จะนิยมรับประทาน เอาแกงขี้เหล็กด้วยครับเราได้สองอย่าง เดี๋ยวเรามาจ่ายเงินกันดีกว่าเพราะว่าที่ร้านเขารับคนละครึ่งด้วย เอาข้าวหอมสองถุงครับสะดวกสบายไม่ต้องหุงเองไม่ต้องเปลืองค่าไฟนี่ครับแม่ค้าก็สวยด้วยแม่ค้าก็สวยด้วย <laughs> เดี๋ยวขอพาไปเดินดูที่พวกอาหารตามสั่งพวกก๋วยจงก๋วยจั๊บเพราะมันจะมีก๋วยจั๊บอยู่ร้านหนึ่งที่มากินบ่อยๆเพราะว่าร้านนี้โอแน่นอนอร่อยมาก
วันนึงกินเท่านี้อิ่มแล้ว
เห็นรูปร่างเพรียวๆไหมล่ะกินไม่เยอะครับกินไม่เยอะ เรา
สาบาน
เอา ล้อเล่น <laughs> ไม่ใช่คอนเทนต์ ถึงแล้วนี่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 ก๋วยจั๊บร้านนี้ร้านนี้ก๋วยจั๊บน้ำข้นข้าวเวียงไปไปดู เนี่ยร้านเนี้ยผมมากินบ่อย อร่อย ขอบอกเลยโอมากๆอร่อยมากๆจะซื้อกลับไปกินเอ๊ะ ไม่เอาดีกว่าถามเราดีกว่าเอาไหม
เอาค่ะพี่โอถ้าหนูเอาสักสี่ห้าถุงพี่โอจะมีเงินจ่ายให้หนูไหมนะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเยอะแยะเกินนะเอาแค่ถุงเดียวพอก็แล้วกันนะเอาแค่ถุงเดียวพอก็แล้วกันนะเอาไปชิมดูก่อนว่าถูกใจหรือเปล่าทำไมก๋วยจั๊บที่นี่ถึงอร่อยล่ะครับ <laughs> คนทำก็อร่อยแล้วฮะ เรียบครับเรียบร้อย ได้ก๋วยจั๊บอีกหนึ่งเมนูจะบอกให้ว่ามันน่ากินมากอ้าวอันนี้ซื้อให้น้อง รับไป แล้วมาบอกด้วยนะว่าโอหรือไม่โอ คุณป้าเนี่ยเหรอ คุณป้าเป็นคนที่มีบุญคุณกับผมมากเลย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมมาเดินซื้อของ แล้วเกิดอาการท้องเสียกระทันหัน ห้องน้ำที่เนี่ยเขาจะต้องเป็นแลกเหรียญ จะไปขอแลกตรงเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีใครอยู่ จะมาขอแลกร้านอื่นก็ไม่มีใครให้ มีป้าคนนี้แหละที่ใจดีกับผมมาก ให้แลกเหรียญ ผมเลยได้เข้าห้องน้ำไปดูร้านแกกันดีกว่า เพราะเออแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยโซนเนี้ย โซนนี้ก็จะเป็นโซนผัก ตรงนั้นก็จะเป็น ของสดพวกไก่เนื้อปลาหมู บอกไว้เลยร้านป้าขายถูก กล้วยก็มีมันก็มีผักตำลึงก็มี จ้า ได้มาแล้วครับ นี่สามอย่างบวกข้าวอีกหนึ่งอย่าง ราคาก็ห้าสิบ ห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยอันนี้ห้าสิบเป็นร้อยห้าสิบข้าวยี่สิบบาทก็เป็นร้อยเจ็ดสิบบาท วันนี้ เราได้สมนาคุณจากรัฐของคนละครึ่งจากร้อยเจ็ดสิบก็เหลือแปดสิบห้าบาท ปกติไม่มีคนละครึ่งเนี่ยเราก็สามารถซื้อในราคา ยี่สิบบาท สามสิบบาทก็มีนะครับบางร้าน แต่ว่าวันนี้ที่ผมต้องการซื้ออย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งรสชาติที่เราติดกับร้าน เพราะว่าของเขาอร่อยจริง บอกเลยว่า โอว่าโอ ถ้าเกิด อยากจะมาก็นี่แหละครับ ตลาดนครไทยรับรองว่าไม่ผิดหวัง อย่าลืมติดตามชมนะครับ